ครับสวัสดีทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง
ดีเปิดไม่ติดนะครับไป กันต่อครับ
X พาเที่ยวด้วยเลยกันนะครับ ช่วงนี้ห่างหายไปนานเลยนะครับด้วยติดภารกิจ
เราคันเล็กนะครับก็เลย ขอขึ้นไปก่อน พี่ๆเขา
ค้าขายนะครับขายของอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เปิดร้านทำร้านยำร้านแซลมอนนะครับ
อันนี้ก็เริ่มเป็นเนิน
ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับ ต้องขอโทษด้วยเลยกันนะครับ
แรกๆนะครับ
รอบนี้นะครับ
น้อยไม่ค่อยเท่าไหร่
เช่นเคยนะครับ พี่ๆเรากลุ่ม Dark Knight นะครับ อยากให้พาไปเที่ยวที่ภูทับเบิกนะครับเป็นทริปใหญ่ประจำปีนะครับแล้วก็ เป็นที่ที่ผมอยากไปตลอด ทั้งปีแล้วนะครับ เพราะว่าที่นั่นมันเย็นตลอดนะครับ ก็ยังไงก็มาติดตามชมไปพร้อมๆกันด้วยแล้วกันนะครับ
ไล่
แต่อย่าลืมนะครับท่านที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่อง X พาเที่ยวนะครับ ไปชมกันเลยครับ
มาจากไหนกันครับน้อง มาจากไหนกันเนี่ย ไม่อยู่บนภูทับเบิกอยู่แล้วเหรอ
ไม่ครับอยู่ เข่งน้อยครับ
อะไรนะ
อยู่เข่งน้อยครับ อยู่เพชรบูรณ์เนี่ยแหละครับ
เพชรบูรณ์อ๋อ รอสักครู่นะครับติดรถทำ ถนนอยู่ น่าติดยาวเลยนะวันนี้เสาร์วันเสาร์ด้วยเสาร์ที่19เสาร์19 ตุลา67นะครับ ก็ พักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาจะมีคนยกธงแดงกั้นให้นะครับ ค่อยๆขึ้น ตามสัญญาณนะ วันนี้ก็ดีนะครับที่ฝนไม่ตก ที่ภูทับเบิกแต่ก็ไม่แน่นะโอ้โหแต่เมฆดูหมอกข้างบนนะครับ ขนมจีนแม่คำมี ขออนุญาตนะครับ นี่เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่เราเอาเจ้า ฟอร์ซ่ามาขึ้นที่ภูทับเบิกนะครับ รอบที่แล้วเรามากัน3คันเนาะมีฟอร์ซ่าคันหนึ่งแล้วก็ มีTRK 502นะครับอีกคันหนึ่งนะครับ โอ้ยเนินแรก เอาเรื่องครับวันนี้เราแบกของมาเต็มหลังรถเลยนะครับ ฟอร์ซ่าให้ดันขึ้นเลยนะครับฟอร์ซ่า ก็ขึ้นได้ปกติครับแต่แยกขึ้นให้สนุกก็ ดันขึ้นไปเลย เดี๋ยวช่วงลงวันนี้สันหลังมังกรนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาไปที่สันหลังมังกรด้วยเนาะ โอ้โหชันมาก โซซ่าขึ้นได้นะครับกำลังเหลือๆเลย มีของใต้เบาะด้วยนะ มีของใต้เบาะแล้วก็ มีเต็นท์มีที่นอนนะครับ ตอนนี้ 28 องศานะครับจากหน้าปัดเรือนไมล์ฟอร์ซ่านะ ก่อนจะขึ้นมาผมแนะนำให้เติมน้ำมันให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับที่ ปั๊มพีทีนะครับ โอ้ตรงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเส้นนี้ โอ้โห รอบมาแล้วรอบมาแล้ว โอ้ยหินเล็กๆนี่ลื่นได้นะ นี่ตรงนี้นี่ ต้องระมัดระวังนะครับ ตรงนี้เลย โอ้โห งานเข้าแล้ว เอ้ย ขยายถนนเพิ่มนะครับตรงนี้ ตอนแรกว่าจะมารอตรงนี้รอไม่ได้แล้ว จะรอถ่ายคลิปตรงนี้ เปลี่ยนที่ใหม่แล้ว แต่ก่อนตรงนี้ก็จะมีต้นข้าวนะครับ ต้นข้าวปลูกเหมือนเป็นนาขั้นบันไดนะตอนนี้เขามาทำถนนละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โชคดีนะครับตอนที่เราขึ้นนี่ฝนไม่ตก โอ้โห เกือบไปแล้ว สปอร์ตงานเข้าแล้วครับวันนี้ โอ้โหต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับ ค่อยๆขึ้นนะครับได้นะ โอ้ยลื่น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  ข้าวกำลัง สุกเลยข้างบนนี้ โอ้ วิวข้างนอก99โฟโต้ ตรงนี้แหละครับถ้าถึง99โฟโต้นี้ให้แอคไว้รอเลยนะ อ้าวคนถ่ายไปไหน ตอนเที่ยง 28 นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเดี๋ยว ได้รูปจากพวกเขานะครับ 27 แล้วครับตอนนี้ ยิ่งสูงอากาศค่อยลดลงเรื่อยๆนะครับ โอ้โห นี่นะครับน้ำพยายามอย่าไปโดนเลยนะครับ ขออนุญาตแซงนะครับ อ๋อเหยียบน้ำอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ AA Photo นะครับ ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง โอ้โห น้ำไหล อันตรายมากเลยนะครับ ต้องระมัดระวัง ตอนนี้ 26 องศาแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าจะทำร้านกาแฟอีกหรือร้านอาหารอีกหรือเปล่านะครับตรง168โฟโต้ ชึบ โอ้ยน้ำ อุ้ย ลื่นนะครับต้องระวังเลยนะครับ สไลด์ไปนิดนึงเลยเมื่อกี้ มาถึงแล้วอีก จุดชมวิวนะครับตรงนี้ ไม่ถึงสักทีนะครับมัวแต่จอดถ่ายรูป ไปกันต่อครับ แต่ระวังนะครับระวังถนนมันลื่นนะ ไอ้ที่มีน้ำไหลนะครับพยายามเลย พยายามอย่าเหยียบนะถ้าเป็นไปได้ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โอ้เหยียบน้ำจนได้เลย โอ้อันตรายอันตราย ถ้าเจอรถอย่างนี้ต้องจอดพักก่อนนะครับ
ครับตอนนี้อยู่ที่จุดวัดอุณหภูมิแล้วนะครับ ที่ภูทับเบิกนะครับ เป็น วันที่เงียบสงบนะนักท่องเที่ยวไม่เยอะแล้วก็ หมอกเยอะมาก ครับก็มาถึงแล้วนะครับณจุดวัดอุณหภูมินะครับและจุดนี้นะครับก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเนินนะครับอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับถึง 1,768 เมตรนะครับเป็นลานกว้างๆนะครับบนยอดเขาที่สามารถนะครับมองเห็นวิวทั้งหมดเลยนะได้จากนี้แล้วก็ถือเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญนะครับและจุดเช็คอินของเหล่านักท่องเที่ยวนะครับ ที่ต้องมาแวะถ่ายรูปไม่ว่าจะ มาถึงภูทับเบิกแล้วนะครับอาจจะต้องเดินขึ้นมาเล็กน้อยนะครับถือเป็นการออกกำลังกายไปด้วยในตัวนะครับ
พวกของฝากนะตรงเนี้ย กำลังลงจาก เสาวัดอุณหภูมินะครับ เราจะไป ที่พักก่อน โอ้ยหนามากมองไม่เห็นถนนเลย พยายามอย่ากำเบรกกระทันหันนะครับไม่งั้นลื่นแน่นอนนะครับ ค่อยๆแตะแตะปล่อยแตะปล่อยนะครับเนี่ยมันจะไหลอย่างเงี้ย ให้กระแทกคันเร่งปึ๊บ และ engine brake ก็จะขึ้นมา เราจองไว้ที่ภูสวรรค์นะครับ วันนี้วันเสาร์ นี่ โอ้โห เนี่ยมันจะไหลยาวอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าไหลไปอย่างงี้ให้กระแทกคันเร่ง ฟึบมันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็แตะเบรกซ้ายขวาพยุงไว้ อย่ากำทีเดียวนะค่อยๆเนิบกำน้ำเนิบแล้วปล่อย ถ้าตัวไหนไม่มั่นใจก็ กำพร้อมๆกันแบบเนิบๆนะครับ ว้าว รถติด ผมว่า สลัมมังกรก็ ไม่เห็นแน่นอน ถ้าหมอกจะเยอะขนาดนี้ เส้นถนนสันหลังมังกรเนี่ยถ้า ข้อมูลไม่ผิดพลาดนะครับตามที่ผมได้ เห็นพี่ๆเขามาขับรถเล่นก็จะเป็นเส้นทางของรถวิบากนะครับ เพราะตอนนั้นด้วย ถนนเขายัง เป็นทางลูกรังหรือฝุ่นอยู่นะครับ ก็จะมีพวก CRF นะครับ รถพวกสไตล์ Enduro นะครับมาขี่กัน ซะส่วนใหญ่นะ เพราะแถวนี้จะเป็นทางลาดชัน ทางชันนี่แหละ มาทีไรเราก็จะมาแวะหาซื้อของฝากกับ คุณแม่ร้านนี้นะครับ ว่าเราเสร็จแล้วเราจะเข้าไปบ้านไร่อรัญญา ใกล้ๆกัน นี่บ้านไร่อรัญญาตรงนี้นะ นี่ลงนี่ไปก็จะเจอนะครับ นี้เราจะไปที่ภูสวรรค์ โอ้ช่วงนี้ ห้องพักยังว่างเยอะอยู่นะ ภูสวรรค์ที่ว่านี้โอ้โหทางดูทางซะก่อนนี่ตรงนี้แหละครับเนี่ย ปาท่องโก๋ร้านนี้อร่อยนะ ขึ้นได้สองทางนะครับภูสวรรค์มีเส้นนี้กับฝั่งทางนู้นนะครับโอ้ ย โอ้ยเกือบล้มขึ้นมาระวังเลยนะ
หรือว่าจอดนี่ได้บ่หรือจังได
ระวัง <laughs> ดูรถทัวริงเด้อจังหวะจะเอียงอ่ะ
ครับก็ถึงที่พักแล้วแล้วกันนะครับในช่วงนี้ก็พากันเข้าห้องจัดเตรียมพวกกระเป๋าแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับว่า สภาพอากาศจะเป็นยังไงนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเล่าให้ฟังว่าจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็เจอกันที่นะครับ สันหลังมังกรนะครับเจอกันแน่ครับสวัสดีครับ